สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีตุลนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 นี้นี่เองนะครับ เดือนนี้ครับโอ้โหมันจะมีช่วงนะครับอาทิตย์อังคารพุธเนี่ยเล็งเข้าใส่ดาวพฤหัสนะครับ ต้องบอกว่าพวกนี้เนี่ยเขาสนิทกันหมดเลยนะครับ แม้แต่ต้นเดือนเองก็ตามนะครับ ก็มีดาวศุกร์นะครับ อังคารศุกร์พวกนี้เล็งใส่พฤหัส ก็ต้องบอกว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทางการเงินความสำเร็จให้กับคนตุลแน่นอนครับผมนะฮะ พอพฤหัสเนี่ยเขามีเพื่อนรักนะครับ เพื่อนรักเขาคือดาวอาทิตย์นะครับ พวกดาวอังคารดาวพุธพวกนี้นะครับ ก็เหมือนเพื่อนเกลอนะครับ ดาวศุกร์ด้วยนะครับอังคารนี่อาจจะยกไว้หน่อยนะครับเขาตามตำราเขาก็เป็นลูกศิษย์ของดาวพฤหัสนะครับ ก็สนิทกัน ก็ต้องส่งคุณดีๆนะครับ เพราะพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพปุตตะนะครับส่วนไอ้ดาวที่มากองกันเนี่ยอยู่ในภพลาภะของคนตุลนะครับ แต่จะดียังไงก็เดี๋ยวไปฟังกันดูครับ ก่อนอื่นครับ ใครไม่เคยผูกดวง search Google สักนิดนึงนะครับ ผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับ คือเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนั่นเองนะครับ เราจะได้ว่าเราเป็นคนลัคนาสถิตราศีตุลหรือเปล่านะครับ เราอย่างเงี้ยครับดูเป็น guideline ได้จริงๆจังๆเลยนะครับ เราก็จะสามารถวางแผนชีวิตได้นะครับ ว่าเรื่องอะไรที่เรามักจะประสบพบเจอนะครับ มักจะดีหรือมักจะร้ายนะครับ ดวงบอกได้แบบนี้นะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ขอเริ่มกันที่การงานของคนตุลก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงเดือนกรกฎานะครับ มิถุนาต่อกรกฎา คนตุลหลายๆ คนมีเกณฑ์เสียหายเรื่องงานนะครับนะเพราะว่าอังคารเนี่ยตอนนั้นมันเล็งกับเสาอยู่เนี่ยเสียหายเรื่องงานนะครับ บางคนถึงขั้นตกงานนะครับ แล้วรอเงินนะครับเงินชดเชยเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ บางคนงานมีปัญหางานไม่สำเร็จ ซึ่งมันก็ตรงกับความเป็นจริงครับ ที่เขามีล็อกดาวน์มีอะไรกันเนี่ยครับนะฮะ เพียงแต่พอเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎามาแล้วนะครับ มันก็เริ่มมีความผ่อนคลายอะไรบางอย่าง แต่พอเข้าสิงหาคมปุ๊บเนี่ย การงานของคนตุลครับ มีแนวโน้มสูงจริงๆนะครับ ใครที่ตกงานนะครับ หรือถูกปรับให้ออกจากงาน หรือถูกให้อยู่จากบ้านอยู่กับบ้านเฉยๆเนี่ยนะครับ มักจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่ามีแรงฮึดอะไรบางอย่างครับ ที่จะเริ่มต้นทำอะไรที่มันจะเป็นเงินเป็นทองกลับมาหาคนตุลแล้วถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดีด้วยนะครับ เพียงแต่มันจะ เป็นแค่จุดเริ่มนะครับ จุดเริ่มซึ่งเวลาเริ่มเนี่ย เที่ยวนี้คนตุลจะรู้สึกว่าเอ้ย มันใช่ มันสำเร็จ เราคิดถูกแล้ว แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ต้องจัดการ ต้องปรับปรุงอะไรสักนิดๆหน่อยๆก็ช่างมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำอยู่คนที่ไม่ได้ตกงานนะครับท่านอาจจะต้องเริ่มรูปแบบการงานใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จนะครับใครที่เป็นเซลล์นะครับเป็นคนที่ต้องยกโทรศัพท์คุยหาลูกค้าอย่างเงี้ยทำเลยนะครับทำตั้งแต่ต้นเดือนเลยเดือนนี้ท่านทำอะไรก็ดีหมดเลยนะครับเรื่องงานนะครับ เห็นไหมครับ เพราะอะไรก็เพราะพฤหัสที่ปุตตาเนี่ยครับเวลาอ่านดวงจรอย่างนี้นะครับ ดาวการงานของท่านเนี่ยมันเป็นพระจันทร์แล้วเขาเดิน2วันครึ่งเนี่ยครับเขาก็ย้ายแล้วมันวัดไม่ได้นะครับเขาก็เลยใช้พระจันทร์เนี่ยแทนเจ้าเรือนการงานของคนตุลนะครับเพราะตามตำราชาติเวรเนี่ยใช้พระพฤหัสครับแทนพระจันทร์นะครับเพราะตามตำราเขาแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเขาเป็นพ่อของพระจันทร์นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นใช้แทนกันได้เลยครับพฤหัสอยู่ปุตตะแบบนี้ เดือนนี้คนตุลจะบอกว่าเรื่องงานนะครับมีไฟอะไรลุยไปได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ มันจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาเองนะครับโดยเฉพาะถ้าใครแบบว่ายังไม่ปิ๊งเนี่ย พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยไอเดียบรรเจิดเลยครับคิดจะทำอะไรลงมือทำเลยนะครับท่านจะทำได้สำเร็จเป็นเงินเป็นทองกลับมายินดีด้วยจริงๆครับนะฮะ ทั้งเดือนเลยนะครับ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายๆคนนะครับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานแล้วนะครับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใครที่ก่อนหน้านี้แตกหักกับหุ้นส่วนนะครับ ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องเป็นงานที่ต้องมีหุ้นส่วนนะครับให้หาเดือนนี้เลยครับยกหูเข้าไปสวัสดีครับผมมีโปรเจกต์มีโครงการมาเสนอเนี่ยสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ครับท่านสำเร็จหมดเลยนะครับจะทำอะไรทำเดือนนี้เลยนะครับเรื่องงาน <laughs> ต่อไปเรื่องการเงินการทองกันบ้างดีกว่านะครับ เดือนนี้นะครับเดือนที่แล้วเนี่ยถือว่ายังมีเกณฑ์เสียหายเรื่องเงินนะครับถึงแม้จะมีโอกาสมีโชคมีลาภทางการเสี่ยงบ้างอะไรบ้างนะครับได้เงินได้อะไรแต่ก็ไม่มีทางสู้เดือนสิงหาคมได้ครับเดือนสิงหาคมเนี่ย ดาวการเงินเข้ามาเป็นเกษตรนะครับดาวลาภะเนี่ยนะครับก็หนึ่งในการเงินของท่านเนี่ย เข้ามาเป็นเกษตรในช่วงครึ่งเดือนหลังไปเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับสุขก็อยู่อะไรก็อยู่ตัวท่านจะมักจะแสวงหาลาภผลความสำเร็จนะครับเราก็ประสบความสำเร็จด้วยนั่นก็หมายความว่าท่านมีช่องทางการรับสตางค์หลายช่องทางทีเดียวครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็น1โชคลาภทางการเสี่ยงนะครับ2บางท่านเงินเก่าๆเงินที่รอคอยนะครับที่ดิวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ3เงินบางคนตกงานนะครับหรือเงินค่าคอมมิชชั่น incentive อะไรก็ตามนะครับที่ถูกยืดเยื้อออกมานะครับก็จะไม่ได้รับการจ่ายในเดือนนี้เรียกว่าช่องทางการรับสตางค์ของคนตุลในเดือนนี้เนี่ยหลายทีเดียวเลยครับ นะครับ หลายๆคนนะครับขายบ้านขายรถนะครับเดือนนี้ก็จะได้สตางค์นะครับอันนี้อยู่กับพื้นดวงจริงๆนะครับว่าใครมีดาวตั้งรับเป็นอะไรพื้นดวงใครดาวอยู่ตรงไหนนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยสรุปได้ว่าเดือนนี้การเงินการทองของคนตุลเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับดีกว่าเดือนที่แล้วด้วยเพียงแต่มันก็มีตัวกวนสักนิดนึงครับท่านอาจจะเอาเงินไปต่อเงินอะไรสักหน่อยเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรแล้วครับไม่ได้เสียหายนะครับโชคลาภทางการเสี่ยงของท่านเนี่ยมีเต็มๆแรงๆเลยนะครับ แล้วแต่คนนะครับถ้าใครดวงชัดหน่อยพื้นดวงวาสนาดีนะครับ ก็อาจจะชัดถึงขนาด 8-90% เลยนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ใครวาสนาน้อยหน่อยก็ 30-40% ก็เหมือนประตู10บานมีโชคอยู่ในนั้น 3-4 บานอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่ดาวเดิมอย่างที่อาจารย์บอกนะครับไปลองผูกดวงดูก่อนนะครับ <laughs> อ่ะทีเนี้ยครับ พอครึ่งเดือนหลังไปอาทิตย์ย้ายมาเล็งพฤหัสนะครับอาทิตย์เป็นเกษตรที่ปุตตะกำลังดีทีเดียวเลยนะครับเป็นเกษตรนะครับที่ลาภะเล็งเข้าใส่พฤหัสที่อยู่ปุตตะเนี่ย กำลังดีทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่รักชอบการเสี่ยงเนี่ยถ้าปกติอาจารย์บอกให้ซื้อคู่หนึ่งเนี่ยคนตุลอาจารย์ให้ซื้อ2คู่ได้เลยนะครับ <laughs> นะฮะ ได้สตางค์มาเก็บเอาไว้ก่อนนะครับบอกแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีก 1-2 เดือนข้างหน้าท่านอาจจะมีเหตุใช้สตางค์นะครับการเงิน มันยังมีเรื่องอยู่นะครับในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นใครได้สตางค์อะไรมาไม่ว่าแบบไหนก็ตามนะครับแบ่งเก็บเอาไว้อย่าเพิ่งใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่าประมาทคิดว่ามันจะได้ไปตลอดนะครับ เพราะในช่วงกันยาตุลาเนี่ยมันจะ drop ลงนะครับในเรื่องของการเงินการทองแบ่งเก็บไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวไว้ไปปลายปีค่อยว่ากันนะครับค่อยตอนนั้นแหละครับการเงินการทองเด่นทีเดียวนะฮะอ่ะอย่าลืมนะครับได้สตางค์อะไรมาไม่ว่าจะช่องทางไหนหลากหลายก็ตามแบ่งเก็บเอาไว้นะครับ ต่อมาเรื่องความรักกันบ้างนะครับ ความรักเนี่ยหลายๆคนครับก่อนหน้านี้หงุดหงิดนะครับมีปัญหา นัดไม่เป็นนัดมั่งหรือว่าไม่เป็นคำพูดบ้างนะครับบางทีท่านเครียดเรื่องงานเขาเครียดเรื่องงานทำให้อารมณ์ไม่ค่อยดีไม่ว่าจะคนโสดหรือคนที่มีแฟนแล้วนะครับคนโสดที่ไปแอบชอบใครนะครับบางทีก็อาจจะมีเหตุให้ห่างๆกันนะครับด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยครับเดือนที่ผ่านมาสัก2เดือนเนี่ยไม่ใช่จังหวะที่ดีของคนตุลสักเท่าไหร่นะครับหงุดหงิดหงุดหงิดด้วยนะครับแต่ในเดือนนี้ครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นเยอะนะครับ เพียงแต่อาจจะต้องไปสัมพันธ์กับการเงินด้วยนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเช่นคู่ครองของท่านมีปัญหาท่านอาจจะต้องเอาเงินไปจุนเจือนะครับหรือ ตัวท่านเองนะครับถ้าพื้นดวงไม่ค่อยดีที่อาจารย์บอกมีช่องทางหลายช่องทางที่จะได้เงินนะครับตัวท่านเองนะครับอาจจะมีปัญหาแล้วพอไปคุยกับแฟนแฟนก็ช่วยแต่ก็บ่นนะครับบ่นงุดหงิดใช้ตังค์ทำอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเอาตังค์ไปทำอะไรหมดอย่างเงี้ยแหละครับคือท่านจะได้ตังค์นะครับ แต่มันก็มีตัวกวนเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกครับคู่ครองความรักของท่านเนี่ยท่านอาจจะต้องเป็นฝ่ายจุนเจือเขาหรือเขาจุนเจือท่านก็ได้นะครับ ความรักเนี่ยแต่ถ้าทำเทียบว่า2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ดีขึ้นเยอะครับ มีจุดดีๆโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้าใครอยากจะเติมความหวานนะครับใครอยากจะเติมความหวานเติมไว้ครึ่งเดือนแรกนะครับคนมีคู่นะครับ ท่านจะได้อยู่บ้านมากหน่อยนะครับใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนะครับบุตรบริวารนำความสุขมาให้เห็นไหมครับ คนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจารย์ให้ดีนะครับ มันก็หมายความว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับถ้าเขามีปัญหาเราก็ช่วยคนรักถ้าคนรักเรามีปัญหาหรือเรามีปัญหาเขาก็ช่วยเราแถมใกล้ชิดบุตรบริวารดีด้วยนะครับได้อยู่บ้านมากหน่อยนะครับในเดือนนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับคลี่คลายมาจาก2เดือนที่แล้วที่หงุดหงิดใส่กันนะครับอ่ะต่อมาครับคนโสดกันบ้างนะครับใช่จังหวะเจอพบรักหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าใช่เลยนะครับ <laughs> คนรักนะครับมักจะมาจากทางไกลนะครับมาจากทางไกลเพราะว่าภพปุตตะที่พฤหัสอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นภพแห่งความรักด้วยนะครับเริ่มต้น puppy love เริ่มต้นความรักใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ ทีเนี้ยพอครึ่งเดือนหลังไปครับอาทิตย์นะครับย้ายเข้ามาที่ลาภะเป็นเกษตรเล็งเข้าใส่พฤหัสรักใครชอบใครนะครับ ลองเกริ่นๆดูเลยครับเนี่ยเราคบกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าใครโสดแล้วอยากจะมีแฟนเนี่ย ก็คุยได้นะครับ บอกแบบนี้ได้เลยส่วนคนที่ยังไม่เจอใครนะครับลองดูครับช่วงครึ่งเดือนหลังไปนะครับท่านมีโอกาสเจอคนถูกใจถ้าอยู่บ้าน work from home อะไรก็ลองทัก Facebook คนที่เราแอบเล็งๆไว้นะครับแอบไปติ๊กถูกใจติ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับมีโอกาสจะได้สานต่อความสัมพันธ์นะครับถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่า ใช้ได้ครับคบๆไปก่อนนะครับสัก 2-3 เดือนค่อยว่ากันนะฮะอ่ะ ความรักก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับการงานได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะครับได้ลาภผลได้ความสำเร็จมาทุกอย่างนะครับการเงินการทองดีสรุปเดือนนี้คนตุล happy ยินดีด้วยครับบ๊ายบาย